สวัสดีครับ ผมจุ๊จุ๊ ออนทัวร์นะครับ ก็จากคลิปตอนที่แล้วนะครับ ที่ผมไปตกกุ้งที่บางปะกงมา ตอนนี้ผมจะเอากุ้งที่ผมตกกับมือผมเองเนี่ย มาทำกิน เดี๋ยวผมจะย่างที่เหมือนตามร้านอาหารเขาย่างกันอะ ย่างเนยใช่ไหมหรืออะไรย่างธรรมดาแล้วก็กินกับซีฟู้ด
สดๆ
ตอนนี้ได้มาสดๆนะครับ
ขอกิน
สดๆจริงๆเลย ก็คือ
ขอกิน รสชาติสดๆดีกว่า
ก็คือวันนี้แหละ แต่ว่าผมกลับมาแล้วก็เอามาทำเลย แต่ว่าผมแบ่งเป็นสอง part นะครับ คือ part ก็คือ การตกกุ้งให้ได้กุ้งมา แล้วก็ได้มาแล้วเอามาทำกิน นี่ วันนี้ผมยังได้สดๆนี่ เดี๋ยวให้ดูหลักฐาน นี่กุ้งอยู่นี่นะครับ หลักฐานผมก็คือกุ้งนอนอยู่ เดี๋ยวผมให้ดู หลักฐานผม นี่ ดู นี่ครับ หมัดหมาด
ฟินตรงที่หาเองกินเอง
ฟินมากครับ ดู ตัวเบลเลอร์เลยนี่ผมบอกให้ตัวเบลเลอร์เลยนี่นี่
ร้านอาหารไม่ได้กินตังค์จุ๊จุ
นี่นี่นี่ตัวเบลเลอร์เลย
จุ๊จุก็ยังไม่ได้กินร้านอาหารเลย
นี่ครับ แล้วก็มีตัวเล็กมาด้วยนะครับห้าตัว ห้าหรือเปล่าสองสี่ มีมีตัวเล็กมาหกตัวนะครับ ไม่ใช่ว่าตกได้ในตัวใหญ่อย่างเดียว ตัวเล็กก็ได้นะครับ มันค้ากัน เดี๋ยว นี่ตัวเล็ก อ๋อฟินฟินน่าดูเลยวันนี้ผมแบบ ชอบมากเลยนี่โอ้โหเวลามัน เวลามันกินเบ็ดนะครับโอ้โหสุดยอดมากเลยคันโก่งเลยอะแม่งดิ้นดึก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 โอ้โห ตกปลาแม่งเหมือนกับไอ้ตกกุ้งแม่งเหมือนกับตกปลาเลยอะเวลามันเวลามันติดเบ็ดทีอะโอ้โหมันมากตัวใหญ่อย่างเงี้ย มันจริงๆดูขนาดของกุ้งนะครับ ผมให้ดู เทียบ เทียบกับขวดขวดขวดเอ็มแล้วกัน ให้ดูเป็นไง เทียบกับขวดเอ็มนี่ ให้ดูเลยนะครับ จัดเรียงจัดเรียง อืมเป็นไงเป็นไง ใหญ่เบ้อเร่งเลย ไซส์นี้ก็น่าจะประมาณสัก สองขีดสามขีดนะครับ สามขีดอาจจะไม่ถึงอาจจะเป็นสี่ตัวโลครับไซส์นี้ แล้วก็ ไซส์นี้นะครับไซส์เล็กๆนี่ไซส์เล็กๆ ไซส์เล็กๆก็มี อืม ตกได้นี่ไซส์เล็กๆนี่ไซส์เล็กๆมีห้าตัว หกหกตัว นี่ครับไซส์เล็กๆนี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำเหมือนที่ร้านมันทำกันอะ ตัดเงียบเงียบเงียบ เดี๋ยวดูก่อน ตัดเงียบเงียบเลยนะครับ นี่ ที่ร้านมันทำกันตัดหนวด อืม อืม เสร็จแล้วก็ตัดขา ใช่ไหมตัดขา นี่ อืม ว่า นี่ อ่าตัดให้กุดๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเดี๋ยวผ่ากลาง แหลมๆเดี๋ยวเราเอามีดผ่ากลาง เรามีดผ่ากลางเหมือนเขา นี่ครับ แกะอย่างนี้อย่างนี้ แบะอย่างนี้เลยครับ
น่าอยู่ถึงหกโมงน่าจะได้ วิ่งกลับมาทำ
ฮะ พอแล้ว แบะแบะอย่างนี้นี่นี่นี่แบะอย่างนี้เลยแกวบ อืม อ่า ตัวที่สองตัวที่สอง เอากล้ามออก ตัดตัดตัวที่สองนะครับ อ๋อเราเป็นถาดนะ นี่ ออกมาแล้วออกมาแล้วแบบนี้แล้วนะครับแบบนี้แล้ว ออกมาแล้ว อืม เรามาย่างกันเดี๋ยวเรามาย่างกัน มานี่ ย่างย่างย่าง ย่างย่างไฟอ่อนๆอืม
มันมันไม่เหลือง มันมันไม่แดง
กุ้งธรรมชาติมันไม่ค่อยแดง
มันจะไม่เหมือนกุ้งที่มาจากพม่าไง
อืมแต่อย่างนั้นกุ้ง
กุ้งพม่า กุ้งพม่ามันมันจะออกแดง
โอ้ยหอมเลยหอมเลยแม่เจ้า มาดูโอ้โห ฟังเสียงฟังเสียงครับฟีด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 เลย ฟังเสียงฟังเสียง เดี๋ยว เดี๋ยวในระหว่างที่เรารอย่างกุ้งอยู่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำต้มยำกุ้งไปด้วย แต่ว่า ผมจะใช้กุ้งของผมเอง กุ้งแชบ๊วยนะครับ ผมจะมีเก็บไว้ พอได้กินกุ้งย่าง กุ้งแม่น้ำย่าง แล้วก็ต้มยำกุ้งนะครับ สดน้ำร้อนๆไป ต้องขออภัยด้วยนะครับ ใครที่ดูตอนดึก ผมก็ช่วยไม่ได้จริงๆนะครับ <laughs> มาดูกัน อ่า ตั้งน้ำแล้วนะครับ แล้วก็ ใส่นี่ไป ไข่ใบมะกรูด ข่า นี่ ใส่ไป ใส่ ใส่กุ้งลงไปนะครับ นี่ น้ำเดือดแล้วใส่กุ้งไป ครับ ใส่กุ้งลงไป ครับ อืม เดี๋ยวผมจะปรุงน้ำมันนี่ช้อนช้อนฟองมันทิ้ง ปรุงสุกละสุกละสุกได้ที่ละ ช้อนฟองทิ้งนะครับ แล้วก็ ใส่นี่มาเลย ใส่พวกเห็ดไป ใส่พวกเห็ดไปเลยนะครับ เป็นไงเป็นไงน่าทานไหมนี่ นี่นี่ลองดูนี่นี่เป็นไง เป็นไงโอ้สุดยอดไหม นี่ขนาดยังไม่ได้ปรุงอะไรนะเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวผมกะมาปรุงข้างนอกครับ นี่ใครเอาให้มันสุกก่อน อ่ะพอละปิดแก๊ส พอแล้วนะครับแค่นี้ต่อไปก็มาปรุงกัน เอามาปรุงกันนะครับแล้วก็เติมน้ำนี่หน่อย อืม ก็ บีบมะนาว นี่ บีบมะนาวอะไรนะครับ บีบมะนาว บีบมะนาวใส่ไป อีกลูกอีกครึ่งครึ่งลูกอืม โอ้ย อืม จากนั้นตามด้วยน้ำปลาครับ ใส่ไปก่อน แล้วชิม อ๋อได้ได้ได้ น้ำตาลไหม เสร็จแล้วก็ที่เหลือครับตักเอาแต่เนื้อ ตักเอาแต่เนื้อนะครับ เอาแต่เนื้อใส่ไป อืม อ่ะพอ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับนี่ ต้มยำกุ้งน้ำใสนะครับโอ้โหสุดยอดมาก เราพักอันนี้ไว้ก่อน ก็ อ่านี่นะครับย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้โหแห้งกำลังดีเลย นี่โอ้โห สองตัวแล้วแล้วก็ตัวที่สามนะครับ โอ้โห สามตัวนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะย่างทำไมขาเนี่ย ย่างให้มันดูสวยไปงั้นนะ ตกแต่งขาเหรอ อืม โอ้ไม่เอาดีกว่าขา ไม่รู้จะไปทำอะไรขามันเราทำกินเองนี่ เป็นไง สุดยอดไหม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  เออ เป็นไง ที่หนึ่งในใจคุณ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ สองเมนูวันนี้ อ๋อ นี่นะครับ ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วอ๋อมันมันจะไม่เยอะเหมือนกับกุ้งที่มาจากพม่าหรือกุ้ง ที่มาจาก ชายแดน <laughs> อันนี้
ใช่ใช่ บ้านเราจะประมาณ
บ้านเราก็ประมาณนี้ครับ ได้แค่เนี้ยอ่า
ทำทำไมถึงนะ
ย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับโอ้โหน่ากินมาก
กุ้งสดจากบางปะกง
ต้มต้มส้มเอ้ยไม่ใช่ต้มส้ม <laughs> ต้มยำต้มยำกุ้งนะครับกุ้งแชบ๊วย สุดยอดสุดยอด อ๋อ กุ้งนี่ต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหม
ใช่ วาซาบิ
แล้วก็ ผมนี่แม่งอ๋อ เดี๋ยวก่อนมันยังไม่ค่อยร้อนไง ร้อนไม่ไม่ไม่เยอะนี่
ไม่ไหวแล้วหิว
นี่ ทีเด็ดเลยนี่ ตั้งไว้บนนี้เลยเป็นไง โอ้ต้มยำต้มยำ ต้มยำต้มยำหม้อไฟเลยแท้ๆเลยนี่ นี
ซีฟู้ด่ ซีฟู้ดเด็ดต้องใส่วาซาบิสูตรของหม่อมถนัดแดก
นี่นี่นี่ซีฟู้ด ซีฟู้ดต้องใส่วาซาบิด้วยนะครับนี่วาซาบิวาซาบิ
พี่ย้อนเลยนะ สูตรของหม่อมถนัดแดกลองได้
สูตรของหม่อมเลยนะครับ จำของหม่อมมา
เราครอบครัวหม่อม
เราครอบครัวหม่อมด้วย โอ้โหฟินมากกับมื้อนี้ ต้มยำ
หม่อมถนัดแดกเป็นเป็นอาจารย์ของจุจูอันทัวร์
เป็นไงเป็นไงโอ้โห ต้มยำต้มยำ
จะนอนแล้วนะเนี่ย
<laughs> ต้มยำต้มยำ
โดนปลุกด้วยกุ้ง
อันนี้น้ำใสนะครับ ดูกุ้งนี่ดูกุ้งแชบ๊วย กุ้งแชบ๊วยผมเนี่ยเป็นไงโอ้โห โอ้ย มื้อนี้ ไม่ไหวจริงๆนะเนี่ย มื้อนี้กุ้งล้วนเลยนะครับ ไม่ไหวไม่ไหวขอบอก ทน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 ไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้ว อร่อยมาก
สองคนไม่ต้องช้อนกลางนะ อยู่สองคนไม่ต้องหาช้อนกลางนะ
ช้อนกลางไม่ต้อง อืม อ่า
อื้อหือจี๊ด
อ่ะ อร่อยไหมอร่อยไหม
จ้า
โอ้ย
ฝีมือไม่ตกเพิ่มเติมคือฟินขึ้น
หวาน คล่องคอมาก
เมาแดด
อืม อืม มาดูกุ้งที่เราย่างดีกว่า นี่ดูเนื้อ
ไม่ทันละหวานชาป้ากินก่อนแล้วกันลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กินแชบ๊วยกับแม่น้ำ
โอ้กุ้งแม่น้ำดิมันจะขนาดไหน แม่น้ำแท้ๆตกมาเองกับมือ ดูว่ามันจะขนาดไหน แน่ แน่ ใส่แม่งไว้งี้ก่อน แล้วก็ นี่ล่อมัน ล่อมันลงมา ล่อมันลงมา ตัวหนึ่ง
ไม่ต้องใส่
โอ้โหดูนี่
กุ้งแม่น้ำบ้านเรามันไม่ไม่เยอะ
นี่ ซีฟู้ดซีฟู้ด โอ้โหอันนี้ร้อนไปร้อนไปหลีได้นะครับ อ่าให้เหลือเบาๆได้อันนี้ เป็นไงขอจัด จัดให้ จัดให้สมาชิกได้ได้ดูเขาหน่อย
ปกติจะไม่กินโชว์แล้วแหละนะ
ปกติไม่ค่อยอยากกินโชว์เนี่ยเพราะว่ากลัวไปทำลายทำลายน้ำใจ พวกที่แบบเปิดดู <laughs> ตอนดึกๆอ่ะ
ไม่เคยดับ
นี่ โอ้โห
กินไปแล้วกัน
เนื้อมันหวานมากเลย กุ้งตอนเราได้มาเนี่ย
ไม่ค่อยอยากทำลายความหวานนะ
อืม
เนยอะไรไม่ต้องใส่
โอ้โหดูมัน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 ขออีกหน่อยแล้วกันนะ
อุ้ย ไปแล้ว
มันมันอร่อยมากเลยมันอ่ะ ส่วนน้ำมันร้อน โอ้ย ไม่ไหวจริง
ไม่ไหวที่จะหยุดต่ออย่าหยุดอ่ะกินต่อ
ไม่ไหวจริงครับโอ้โหแบบนี่เหลืองเหลือติดที่ฝาอีกเนี่ย
ไม่สามารถจะหยุดได้ แชบ๊วยครับกินแชบ๊วยก่อนครับ
เพราะเราย่างเนี่ยมันจะหอมมาก โอ้โห อดอดไม่ได้จริง
กินไม่เหลือ
อืม
รู้ยังว่าทำไมทำไม จูจูถึงไม่ได้ร้านอาหารถึงไม่ได้กิน ตังจูจู
ไม่ไหว
มีครัวกันในวังได้กิน
ลอก ลอกกุ้งแชบ๊วยแม่งอีก โอ้ ควันควันขึ้นโกเลยเห็นไหมเนี่ยควันเต็มเลยเนี่ย
หามากินเองมันฟินกว่า
แม่งเอ้ย เต็มปาก
ไม่ใช่แม่งเลยกุ้งเว้ย
เต็มปากจริงเลย ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วกินต่อ ไม่ไหวแล้วหยุดต่อหยุดไม่ได้
หยุดไม่ได้จริงครับ กะว่าจะลาแล้วหยุดไม่ได้จริงครับเดี๋ยวขออีกหน่อย
หมดข้าว
สะใจมากครับ กุ้งแม่น้ำฝีมือผมเองนะครับตกมาตกเองทำเองแล้วก็กินเอง อร่อยครับ เออ อย่าลืมกดติดตามนะครับ จุ๊จุ๊ ออนทัวร์แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ไปดูกันว่าคราวหน้า
เราไปทัวร์ไหน
ผมจะไปทัวร์ไหนแล้วก็ไปหาอะไรมาทำกินอีกนะครับ
เราไปเที่ยวกันแล้ว
โอเคนะครับบ๊ายบาย